ผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ NON นะครับ Lord of Nazarick นะครับ คลิปที่แล้วมันจบไปตรงนี้พอดีเลยแอดก็ต่อจากที่เดิมเลยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงต้นเกมนะช่วงต้นเกมเนี่ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง แล้วเราก็จะต้องดูว่าวิธีการไกด์ของเขาเป็นยังไงนะฮะแอดก็จะไม่ค่อยข้ามนะครับ ก็ดูตัวนี้เขาไกด์อยู่ที่ character นะครับ นะฮะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ ไปแล้วเนี่ยตอนนี้เขาให้ไกด์มาว่าให้เรา เลือกว่าเราจะปลดล็อกอะไรนะครับระหว่าง backpack กับ character แอดเลือกปลดล็อก character นะครับ พอเราเลือกปลดล็อก character มาก็กลายเป็นว่า character เราก็มีตัวแรกเลยเลเวล2ก็คืออันเบโด ซึ่งเป็น เลขาของนาซาริกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่า นี่ฮะ ด้านซ้ายของจอภาพเนี่ยมันจะเป็น น่าจะเป็นกลุ่มอาชีพนะมี3กลุ่มนะครับ3กลุ่มอาชีพของตัวละครนะแอดจะขอดูซิว่า กาเม็ดนี่คืออะไรไอ้กาเน็ตเอ้ยยังไม่มีอ่ะยังไม่มีเลยยังไม่ขึ้นนะครับเพราะเราไม่มีตัวละคร แล้วตัวละครนี้มันอยู่ในกลุ่มไหนอ่ะ เนี่ยเป็น all อยู่เนี่ยครับเป็นระดับ SR นะครับนี่ SR แล้วก็1ดาวนะ1ดาว CP 114นะครับ เกมเขาไกด์มาว่าให้เราแตะที่ อันเบโดนะครับแอดก็แตะที่อันเบโด
私を思う気持ちが
แตะเสร็จปั๊บอันเบโดก็เข้ามา Overview นะครับ
もう抑えきれないのですか？
ไกด์บอกเราว่า ถ้าเราจะสามารถทำSR 1ดาวนะให้เป็น3ดาว SSR ได้โดยวิธีการอะไรเอ่ยเนี่ยเขาไกด์เรานะฮะนี่เขาไกด์เรา
私の華麗な翼に溺れなさい。
ให้แตะตรงนี้นะครับนี่ ให้แตะตรงนี้ที่มุมขวาบนเนี่ยจะแตะไปนะครับ เอาละครับแตะเสร็จปั๊บ อะไรเอ่ย แตะเลย to level max นะครับ to level max แล้วเราก็แตะเลยนะครับ to level max
翼さらに美し くなった
level max ก็จะได้เป็น level 3นะครับ
至高の王にお仕えすることこそ
level 3จะต่ออีกได้ไหมอ่ะ to level max อ่ะ
私たちにとって最大の喜 びですわ。
ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ไอเทมคู่นี้ไม่มีนะฮะไอเทมคู่นี้เป็น0อยู่ก็โอเคพอจะเข้าใจแล้ววิธีการนะครับ เมื่อไม่ได้เราก็ถอยหลังกลับ นะฮะ
もう待ちきれないのですか？
ถอยหลังกลับ skip to tutorial นะครับ skip กันเนี่ยคำแนะนำนะครับ skip เลย skip แล้วนะฮะออกมา อย่างอื่นต่อไปให้ดู skill นะครับนี่จะมีจุดแดง จุดแดงนะครับ
至高の王にお仕えすることこそ
ให้เรามาดู skill ของ อันเบโดนะครับ
私たちにとって
skill
最大の喜びですわ。
มีทั้งหมด เท่าไหร่อ่ะ1 2 3 4 skill นะครับ skill สุดท้ายยังไม่เปิดนะยังไม่ปลดนะครับ skill แรกจะเป็นViolet Blast นะครับซิงเกิล แล้วก็เป็น Zone Agony นี่เป็น debuff นะครับเนี่ย
私の華麗な翼に溺れ。
なさい。
นี่ฮะ skill นี่ครับนี่อันนี้เป็น debuff นะฮะอันนี้เป็นซิงเกิลนี่ก็เป็น debuff Demonic Whisper นี่นะฮะ แล้วก็ Activate ตอนนี้รอ Activate อยู่นะครับ อันนี้ต้องรอ Activate อยู่ อันนี้เป็น Invader Doom ก็จะทำงาน 2 หน้าที่นะครับ เป็น AOE ด้วยนะครับโจมตีหมู่เนี่ยนะ
では至高の御方に
แล้วก็เผาไหม้ด้วยครับ
忠誠の
เป็น burn ด้วย3ราว อันนี้2ราว ไม่มี cooldown นะครับอันนี้ไม่มี cooldown อันนี้ cooldown 2ราวนะครับ อันนี้ cooldown 3กัปตันคืออะไรเอ่ยแล้วมีอัปเกรดได้ด้วยนะครับ นี่อัปเกรดแตะขวาเลย
では
แตะปั๊บนี่คือการอัปเกรด skill นะครับ อัปเกรด skill ตอนนี้เรามีค่า skill EXP นะครับ skill EXP อยู่ 1 ชิ้นนะครับ จะไปอัปเดต skill อะไรก็ได้ นี่นะฮะ Activate เลยอันนี้ก่อนเลยดีไหมเนี่ย อันนี้ขอให้ Activate นะ ให้เราเรียนรู้ skill นี้ อ่ะ แอดเรียนรู้เลยแล้วกัน skill นี้ชื่อ Invader Doom นะครับ นี่เลย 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 นี่ฮะ อุปกรณ์ item ที่ใช้ในการ Activate มีนี่ครับ กับเงิน 400 แต่เงินตอนนี้เรามีอยู่ 14K ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ กดเลย ปั๊บ เรียบร้อย เราปลดล็อกแล้วนะครับ น่าจะปลดล็อกเรียบร้อย Activate แล้วนี่ไง นี่ Activate ขึ้นแล้ว นี่ฮะ Activate ขึ้นแล้วแสดงว่าเราใช้การได้แล้วนะฮะ เรียบร้อยแล้วเราก็ skip
私を思う気持ち
ถอยหลังไปนะครับ นี่ไง
もう抑えきれない。
เรา Activate อันนี้เมื่อกี้นี้ที่รอปลดล็อกนี้เราปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่ากับว่า Albedo นี่มี 4 skill นะครับ 4 skill กัปตันนี่คืออะไรนะ กัปตัน skill อ๋อ อันนี้คือกัปตัน skill นะครับ
私の華麗な
โอเค
翼に溺れなさい。
นะฮะ ก็เอาแอปแปลภาษามาส่องนะครับ นี่ก็จะรู้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแอดไว้ส่องหลังไมค์แล้วกัน
私の華麗な翼に溺れなさい。
ฮะ Overview ก็คือตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Overview นี่จะเป็นเรื่องของ ค่า status ทั้งหลายนะครับ ค่า status ทั้งหลาย แล้วก็ไปดูได้ว่าเนี่ยอันนี้ AOE เท่าไหร่ burn เท่าไหร่ debuff เท่าไหร่ ลองไปดูสิครับ AOE อ๋อแตะเข้าไม่ได้ แตะเข้าไม่ได้นะครับ อ๋อ อันนี้สายอาชีพเขาก็คือ Mage นี่นะฮะ
至高の御にお仕えすることこそ
สายเวทนะครับ Mage
私たちにとって
นี่
最大の喜びですわ。
อันเบโดนี่เป็นสาย Mage นะครับ เอาละ เรียบร้อยแล้ว แอดกลับนะครับ ถอยหลังกลับไป เอาละเรื่องของ character เราเข้าใจแล้ว พอได้แล้วนะครับ พอได้แล้ว พอมองทางออกแล้วครับ อันนี้ก็คือ หาให้แตะนะครับ เริ่มต่อไปนะฮะ เริ่มต่อไปจบ
全然苦労してませんよ。
เรื่องราวเรื่องนั้นแล้วก็เริ่มเรื่องใหม่ต่อไป คล้ายๆเป็น quest นะ
すごい。
ก็ไปคุยกันนะครับ ระหว่างโมเมนโตโมมันโตเนี่ย โมมันโมมองโมอะไรเนี่ยโมมองก้า โมมองก้าทำอะไรอีก ฟาบ เฮ้ยใช้พลังเวท เรียก monster มาอีกแล้ว แล้วจะให้เด็กๆพวกนี้ฝึกหรือไงเนี่ย
戦ってみるか。
いいんですか？
หรือโมมองก้านี่เป็น Lord of Nazarick
僕、しなくちゃいけないことを思い出した。
แอดขอข้ามแล้วกันนะครับ ข้ามไปเลยปึ๊ด ข้ามไปแล้วคืออะไรเอ่ย นี่เห็นไหมครับ ใช่ อันนี้จะเป็น quest นะครับเนี่ย มุมขวาบนของจอนะยาวๆเนี่ยนะครับ นะฮะขอให้เด็ก2คนไปฝึก3คนนะครับ รวมทั้งอันเบโดด้วยนะฮะ นี่ โดยที่โม มองก้านั้น คอย ควบคุมดูแลอยู่ด้านหลัง นะ Class Introduction Class Introduction อะไรอันเบโด อ้าวไกด์มาลุย ปั๊บ
この技で
อันเบโด
華麗に魂たちを借りましょう。
สายเวทเป็นสายแม็กนะครับเอาแล้ว เฮ้ย โอ้ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้พอเข้าใจแล้วนะครับวิธีเล่นของเขาก็คือนี่เป็น turnbase เป็น RPG turnbase แต่ เกมเขาบอกว่าเขาเป็น DMMO อะนะ เราก็เลย เอาเป็นว่าลักษณะการเป็น turnbase กันแล้วกันโอเคง่ายๆนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆ เอาละ เฮ้ยโมมองก้าลงมือด้วยเองเหรอ ฟิตนะเรียบร้อย finish จบเลย
余裕だな。
เฮ้ยโมมองก้าเล็บน่ากลัวน่ากลัวมาก ชนะแล้วนะครับชนะแล้ว level up ขึ้นไปแล้วครับเลเวล4ขึ้นมาแล้วนะครับเลเวล4กว่าแล้วแล้วก็ item drop มาแล้วนะครับเฮ้ยแนวการเล่นก็ไม่ยากนะครับไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ありがとうございます。
แอดขอข้ามบทสนทนาไปนะ ขอเริ่มเข้าใจแล้วไม่ยากแล้วอันนี้ให้มีการปัดเหมือนกับรูปหน้า รูปแก้มเด็กๆไอ้หนูทำเก่งมากนะเก่งมากนะไอ้หนูนะน่ะ ใช้มือลูบหัวเนี่ยมือนี่ใช่ไหมเนี่ยบูบนหัวนะใช้มือป่ะเนี่ยมือลูบหัวเนี่ยเอ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมากเฮ้ยพอแล้วไม่ต้องลูบบ่อย อ๋อโมมงก้าลูบหัวเด็กๆนะครับ
ありがとうございます、モモンガ様。
เอาละโมมงก้า อ่ะผ่านไปนะครับ level up เป็นเลเวล4แล้วนะครับ เลเวล4แล้วเฮ้ย ตัวเราคือโมมองก้าเหรอเฮ้ยไม่น่าจะใช่อ่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ที่จริงมันเป็นจุด ID เรานะอ่ะ เอาเลย quest ต่อไปนะครับ quest ต่อไป
はい。ナザリックが何らか守護者統括アルベマール。
ลักษณะเหมือนเริ่มเรื่องจะเป็นการฝึก นะฮะเป็นการฝึก
隠せないジョークが今後とも忠義。
ลูกทีมของโมมองก้านะครับ
あいつらの忠誠心、もし失望さそれにある。
หรือการฝึกผู้คน โดยโมมองก้านี่เป็น เป็นอาจารย์ใหญ่อะไรประมาณนั้นครับเป็นครูฝึก ประมาณนั้นนะครับ นะฮะตอนนี้ที่ขอบจอขวาบนก็จะมี ค่าของเงินนะฮะเหรียญทอง 15K เพชรม่วง 150 แล้วก็มี อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ 60 ชิ้นนะครับ ไปลองดูนะครับ ข้างล่าง character คืออะไรเอ่ยเราแตะดูที่มุมขวาล่าง character อ๋อเข้าไปดูเรื่องราวของ character ตัวละครมันยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีถ้าแตะที่โมมองก้าก็จะเป็นอย่างนี้อ๋อเราคือโมมองก้านี่ my profile นี่นะครับ my profile ทีมของเรา ID เราก็คือโมมองก้านี่เองเหรอ นี่ฮะ และ my profile เข้าไปเมื่อกี้นี้อ้าวลองดู quest ต่อไปนะครับโมมองก้า จะฝึกบรรดา สมาชิกในเผ่ายังไงนะครับ จะฝึกยังไง แล้วเดี๋ยวจะมีการ
すごく怖かった。
あれが支配者としての器をお見せになったモモンガ様なの。
อะไรนะสุ่มกาชาจะสุ่มลักษณะไหน
我々の中
私たちといた時は
อันนี้ยังคุยกันอยู่
全然オーラ発してなかったしね。
เอาละครับแอดข้ามนะครับ คุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็ ถ้าเล่นก็เข้าไปดูเองนะครับ End and Beginning Level 5 แล้วนะครับ การเดินเนื้อเรื่องก็ ไม่เร่งรีบนะครับไม่เร่งรีบไม่ช้าจนเกินไปไปเรื่อยๆแล้วก็ นะแตะ quest ไปนะครับ quest ก็คือ M นะฮะ M Overlord เนี่ย แต่พอแตะปั๊บเนี่ย
この世界で何が起きているのかわからないNPC たちの。
มันก็จะเป็นการเดินเรื่องไปว่าเรื่องต่อจากนี้ไปคืออะไร
しかしタブラさんに合わせる顔がない。
โมมองก้าปวดหัวอะไรนะ
見つかいや、
ไอ้โมมองก้าปวดหัวซะเองเลยไง
そんなことはイグドラシルではここではどれほど。そういえば本人に色
เด็กๆพวกนี้มัน สอนยากงั้นเหรอ อ่ะ แอดขอข้ามนะครับ Overlord Start เอาแล้ว Overlord อะไรเนี่ย Find something useful นี่ฮะ Find something useful อะไรแอดลองแตะไปดูสิ เอาละ ไปค้นคว้าโอ้โหห้องหนังสือเยอะมาก Option อะไรเอ่ย Adventure Cloak อ๋อเป็นเสื้อคลุมนะครับเป็นเสื้อคลุม เป็นเสื้อคลุมอ๋อเอาโอเคได้หนึ่งชิ้นแล้วไปไงต่อ แตะอีกทีนึง เจอแล้วหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งคืออะไรอีกหนึ่งคืออะไร อีกหนึ่งก็คือ Adventure Sword ดาบครับดาบ Adventure เอาละสองละครบแล้วต่อไปอะไรเอ่ย Return to Desk เอาละ Return to Desk กลับไปที่โต๊ะทำงานละ
これで間違いないな。それにしても
บ่นอะไรอะโมมองก้า เฮ้ยคนนี้ใครเอ่ย
そうだ。
อันนี้เป็นแม่บ้านป่ะเนี่ย เฮ้ย แม่บ้านเหรอ เท่ซะไม่เมีย เฮ้ย เอ้า โอ้ เลเวล6แล้วว่ะ
そう興奮するから下等生物という言葉がお似合いなのよ。
อ้าวได้มาใหม่นะครับคนเมื่อกี้ก็คือ อาจจะเป็นแม่บ้านของโมมองก้านะครับเป็น
紅米付き。
SR ชื่อนาเบะนะครับ นาเบะหรือนาเบะเนี่ย Beautiful Princess เอ้าเจ้าหญิงแสนสวย โอเคเจ้าหญิงแสนสวยนะครับ อะไรเอ่ย Single Shock แล้วก็ Finisher น่าจะเป็น skill สามแบบ อ๋อใครเป็นคนวาดภาพนี้ ใครเป็นคนวาดเอ่ย CV คือใครเอ่ย นูมาคุระ มานามิ คนวาดภาพแจ๋วมาก ชื่นชมเลยชื่นชม เอาละฮะต่อไปนะครับ ก็แตะมาอีกเอาละให้มาดูตัวละครที่2นะครับ นาเบะนะครับ นาเบะหรือนาเบเนี่ย SR เหมือนกันนะครับ CP 110
次の指示をお待ちしております。
เป็นตัวละครที่2แตะที่ Accessory นะครับ Accessory คืออะไรเอ่ย Accessory ก็จะมาเจอ tier 1 tier 1นะเนี่ยนี่คือน่าจะเป็น skill นะอยู่ในกลุ่ม tier 1หมดเลย tier 1เฮ้ยไล่ไปถึง tier 9เอาละฮะ100อัปเกรดเลย ปื๊ด
身の程をわきまえてから声をかけなさい。
เฮ้ย CP ขึ้นเลย 200กว่าเลย เฮ้ยอัปเกรดใช้100เหรียญทองนะ เฮ้ย Quick Upgrade อันนี้เลยนี่ อันนี้คือ Quick Upgrade อ๋อ Quick Upgrade ตรงนี้ ไปได้ไหมไม่ได้อะเพราะว่าอันนี้มันหมดอ่ะนี่อันนี้มันไม่พอนะครับ
ならば
มันไม่พอ
殴り殺す。
ไม่พอก็ถอยหลัง ถอยหลังออกนะครับ ถ้าอัปเกรดธรรมดาล่ะ อันนี้ tier 1นี้ใช่ไหม อัปเกรดธรรมดาปึ๊ด273แล้วนะครับหมดแล้ว หมด ไป craft ได้นะครับไป craft ได้
なら
insufficient อ๋อยังทำไม่ได้
殴り殺す。
โอเค เสร็จแล้วไปดู overview ต่อนะครับ overview ตอนนี้นาเบะมีลูกศรขึ้น up อะไรเอ่ย to level max เลย ปั๊บ
戦闘力の向上は
เลเวล6 นะครับคือเลเวลที่สูงสุดแล้วนะฮะ
果てなきものです。
นี่นาเบะไปเลเวล6แล้วนะครับ
ならば
เลเวล6แล้วก็พลังโจมตีนะเนี่ยรูปดาบไขว้น่าจะเป็นพลังโจมตี172นะครับ
殴り殺す。
แล้วก็ status ประมาณนี้ นี่ Attack 167 และมีอะไรบวกขึ้นมาเป็น 172 แล้วก็เป็น speed ความเร็ว 110 นะฮะเป็นระดับ
なら
B นะครับ
殴り殺す。
ค่า High Power ค่าพลังสูงสุด 943 อ่ะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ และนี่ก็คือเรื่องของ crit นะครับ crit 20% crit damage 150% โห damage แรงมากโอ้ยนี่ damage แรงมากเลยนะครับ นี่ 150%เลยนี่
ならば
อ่ะ
殴り殺す。
กลับไปดูนะครับ กลับไปตอนนี้เราก็มี 2 รายการแล้วนะครับ แต่เรายังไม่มีการเน็ต เรา อ๋อ เอเมรอน อันเบโดก็คือเรมรอนอีเมรอนนะครับ เอเมรอนในสายเอเมรอน แล้วก็ sapphire ก็คือนาเบะนะครับ เป็น sapphire นาเบะ sapphire เป็นสัญลักษณ์รูปดาบนะครับ มีคล้ายๆมีดสั้นไม่ใช่ดาบมีดสั้นเนาะ อันนี้ไม่มี อันนี้เป็นสัญลักษณ์ อันนี้ก็คือสายเวทนะครับ แม็กสายเวทนี่ฮะ โอเค เราได้มา2ตัวละครแล้ว เกิดอะไรขึ้นต่อไป โอ้ก็เป็นอันว่าเอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวไว้ต่อคลิปที่ 3 นะครับ EP 3 นะ ก็หวังว่าจะสนุกกับ Lord of Nazarick นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ